สวัสดีครับ วันนี้พามาเบิงมันพวงเพชรอายุ ห้า เดือน ยี่สิบ วันนะครับผม อีก สิบ วันครบ หก เดือน ตอนนี้ลักษณะลำต้นนะครับ ตอนนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ดินโซนนี้ยังมีความชื้นอยู่นะฮะ ประมาณเซนหนึ่งผิวที่ผิวดินมันแห้งหลังจากฉีดดูดซึมผสมปุ๋ยเกตสิบสาม ศูนย์สี่สิบหกนะครับ แต่ว่าหญ้าก็ตายไปแล้วแต่ต้นเล็กก็งอกเงยมาใหม่นะครับ นี่ครับมาให้ดูครับโซนที่เป็นโรคตอนนี้เขาก็ถือว่าแตกกิ่งโอเคเลยนะครับ กิ่งก้านใบเขียวนะครับ ตอนนี้นี่ครับโอ้โหอันนี้หลังจากฉีดปุ๋ยเกตผสมน้ำหมักขี้หมูไปได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าเขียวขึ้นมาเลยครับนะครับหญ้าตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับ ก็โอเคเลยนะครับนี่สำหรับแปลงนี้นะครับ มันของเพชรนะครับหญ้ารกๆตอนนี้เหี่ยวไปหมดแล้วครับนะฮะส่วนนี้เป็นไงดิน ส่วนนี้ก็ดินความชื้นต่ำนะครับ ตอนนี้ จะได้สูบน้ำไหมเอ่ยลักษณะลำต้นเขาสูงครับสูงแล้วครับ ตอนแรกต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับ หลังจากที่เราขยันหมั่นเพียรดูแลอ่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่ทิ้งใบเท่าไหร่แล้วนะครับ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับ จะตกอีกหรือเปล่าวันนี้นี่ครับกำลังคิดอยู่ว่าจะสูบน้ำใส่ดีไหมครับเนี่ยดินตรงนี้มีความชื้นอยู่นะนี่โอ้โหเขียวแล้วครับ มันเราเนี่ยแตกกิ่งก้านสาขา สูงเกือบท่วมหัวแล้วครับ ถือว่ามาดูครั้งนี้ ยืดตัวไวมากนะครับ นี่ดูครับลักษณะลำต้นเขาโอ้โหแตกกิ่ง แตกกิ่งนะครับ นี่โครงสร้างยอดนะฮะเดี๋ยวมาขุดดูหัวต้นนี้กัน ต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ติดใบด่าง ความชื้นตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ ยังพอมี พอฉีดยาฆ่าหญ้าไปรู้สึกว่า ความชื้นในดินจะแห้งช้ากว่าตอนที่มีหญ้านะฮะ นี่ลักษณะหัวเขา ตอนนี้นะครับ นี่ ห้าเดือนยี่สิบวัน